ถึงตาคุณแบนแล้ว
เกมท้ายเกมท้ายส่งท้าย
ไปไหนดูจะไปไหนเดี๋ยวไปไหนจ๊ะ
ไปนอนจ้า
หนูไป แบนครับแบน แบนไอ้
เกลียดตัวอะไรอะ
โบบาลอนมา ไหนวะ
โบะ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 อยู่ไหน
กดก่อนกดก่อน
กดไม่ทันละ
อือหือ กดไม่ทันจริง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อายากจ้า ต้องเจออลิสแล้วปะเดี๋ยว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยากเจออลิโคตรตึง
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ไงโบบาลอนทุกเกมเลย เอาของมาดิออฟเลน เสียมากเลยออฟเลนดีกว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โบบาลอน
เหลืออีกสิบวินาที
อืม มีแต่ตัวให้ค่ายาแบบ
เจอมาบ่อยอะ
คอนไม่มีสกิล ไม่มีกำลังใจได้เลย
มาแล้วมาจากตัวนี้
หนูเป็นกำลังใจให้พี่หน่อย พี่พี่จะเล่น Nakroth แบกๆ เป็นกำลังใจให้พี่หน่อย
Nakroth ก็เม็ดเขียวเหมือนกันนะเนี่ย
แสนดี
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รู้
อืมลมมัน อ๋ออาญานี่หว่าลืม
อ๋อข้างบนเสียบอีกอะเฮ้ยไวเกิน
ฝากดูบัฟแดงให้ที
พยายามจะตายนะ จริงๆต้องให้คิกซี่เดินขึ้นไปก่อน บีด้าฟิกแล้วนะ โอ้ยจุบด้วยโอ้ย เกินเกิน
จุบบน อุ้ยทำไม อันนี้ไปทางนี้วะเนี่ยโอ้ย ทำไมเราปัดฉับเนี่ย ลา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบนไปอยู่ไอ้โบ ปิดโบได้ปะ
ถอยครับ
เอ้ยโดนตัน เฮ้ยเฮ้ยขอยา
ไม่มียกพอดี
โอเคให้เราก่อน พี่ทำมาให้หมดละน้อง
จริงครับ
ทำมาให้หมดละน้อง
อันติ
ตีมังกรกันเลยครับ
มาน่ะ
โอ้ยสามคนตีมังกรหนึ่งครับ
เฮ้ยระวังโดนซุป
จากกัน
ตาย
นะครับ
หมายถึงตัวเองวะนะ ฮะ
<laughs>
ฮะหมายถึงตัวเองวะนะ
เขาเรียกถ่อมตัว
เอาละเอาละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แครี่เราแย่จัด
ใช่ครับเดี๋ยวเกิดขึ้นแครี่นะ เกมนี้มีผู้หญิงสามคนนะเชื่อปะ แครี่เมดโลมอะ ออฟเลนน่าจะแฟนเขา
โดน
อืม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 
อย่าเราโคตรตึงสองสาวโคตรตึงเลยยังวะนะ
<laughs>
ได้คนแบกละ
วิล่าวิล่าต่อ
ฉันนี่งง
สองสาวโคตรตึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ
ตึงไม่พอ
ไปไปไปพี่กลับกัน <laughs> ป่ามันว่า
ตึงไม่พอสวยด้วย
นี่ไง
โห เฮ้ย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 
An ally has been defeated.
เฮ้ยเราวิ่งเราตายแล้ว
ขอโทษด้วย
ไม่สวย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออก่อนแล้วสองสาว โคตรตึงเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่เชื่อผมไหม ว่าอุ๊ย เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ยตอนนี้เติม
สองสาวผมทำทำให้หมดแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาดิมาดิน้องมาดิ
มาดิน้องมาดิน้อง
เรื่องแค่นี้มันยังไม่กล้าเข้าอะคิดดู
มาดิน้องมาดิแล้วสุดชวนชวนชวน ชวนผู้เบ่าไปแล้วมาดิน้อง อายาหน้าตายครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วีล่า จ้า
ไปไปละ
ดับเบิลทับเบิล
โดนโดน
มันมาขอ
โดน
มันอาจจะ
ล้างมาแล้ว
อ่าโดนจุ๊บโดนจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะทำไม
โป๊ะโป๊ะ
ไอคิวใช้งานไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ บอก
ไปไม่ทันนะ สู้มัน
เจ๊เก้ ถ้าเขาตึงไปนะ
ต่อได้ต่อได้
บอกแล้ว
ไม่ได้ละ
อันนี้มันไอดีหลักจะแพ้ได้ไงเล่า
ปิ๊ก
ไอดีหลักอยู่ใดไอดีไก่อยู่คอน แล้วผมมากับสองสาวสุดสวยจะไม่ตึงได้ไง
มาจ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้กูหลอกอยู่
พยายามลงตามมาแล้ว
ได้ใครอะไปโดนไหมสักตัวโดนแม่นมากแครี่เรา
แต่ที่เราจะเล่นโง่แน่นมาก
เฮ้ยฟิกไปไหนอะนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อซานิ
อืม
เชฟเก้ก็ตึงโอ้รู้งี้เล่นได้ความนานอะ
ต่อได้โอ๊ะ
ตรงออบเจกต์ไม่ต้องเอาแล้วไม่เอาออบเจกต์ก็ชนะ
<laughs> จะเพราะกดสามเลยไม่ตึงด้วยมั้ง
ตึงดิเราเราไงตึง <laughs> ดูดิโอ้ฟรีแตก
Has been defeated.
เออดีแล้ว
เอ้าจะฮิวให้นาคอสโดนลาวิวเฉย
อย่างนี้งอแงครับอย่างนี้งอแงงอแงครับไม่ถึงไม่ให้นาคอครับ
โทษฮิวโทษเกม
หึโทษเกมได้ปะ
โทษเกมเลยเราไม่ผิดลาวิวยิงไม่โดนโทษเกม
<laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาดิมาดิตัวอะไรอ่ะซานิบอกมา มาตีไม่เข้าตีซานิไปเข้าเลย
เอ้า
เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี
<laughs> ไอฮิวไม่บอกอ่ะอย่างนี้อย่างนี้โทษใครอย่างนี้โทษใครอย่างนี้โทษมึง
โทษเกม
โทษ
โทษป่า
แต่งั้นโทษป้าเฉย
ซานิน้องซานิซานิ
เฮ้ยปิ๊งหนีแล้วตามมาได้ไงอะ
เป็นไงล่ะซานิเจอเอ็กคิวไปเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ครึ่งหลอด ลูกรักเกมจริงๆตอนนี้
อุ้ยแทงป้อมมันอยู่อ้าย
ปล่อยมาเอาดาร์กก็ได้
skill ultimate ยังระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้เพื่อนเราไม่ถอยอ่ะ
อืม
ทดหมึกทดหมึกเพื่อนไม่ถอยอย่างนี้ทดหมึก
เพื่อนเราเหมือนเดียว
เฮ้ยเราถอยแล้วเราถอยแล้วมันไม่ถอยเอง
ทดหมึกทดหมึกถ้าเพื่อนไม่ถอยทดทดทดหมึก
Defeated. Bloodbath. Double kill.
เฮ้ย มาเอาดาร์กก่อน
เย้
Defeated.
ดัก
ก็แทงเขาจบแล้วเนี่ย
มาจังหวะนี้แล้วไม่ดัก
มาเอาดาร์กก่อน
Team has destroyed a
ไม่ดงไม่ดักแล้วละ
เอ้าทีมเฮอร์เฉยๆโดนบล็อก เกิดนะมันเกิด
เฮ้ยมาเอาดาร์กก่อน
นี่
เปล่าดักไงตอนเนี้ยจบเลย
รีบนอนจัง
ไปดีกว่า
พรุ่งนี้ไปเรียนเหรอ
อะไรนะ
พรุ่งนี้มีเรียนเหรอ ทำไมรีบนอน
โอ้มีเรียนแล้ววันเสาร์
อ๋อ แล้วทำไมรีบนอน
ไม่รู้ ปวดหัวตอนนี้
สงสารคนแบกเลย ไม่มีคนแบกอะ
โอ้ย ตีแตกละ
เฮ้ย เอ็ม วี พี อีกแล้วฮ่า ไปดีกว่า